พรรคประชาชนตอนนี้นะครับเลขาติ่งนะเขาก็ เอ่อ ออกแล้ว จะจะจะออกแต่ยังไม่ออกตอนนี้แต่ออกแน่นะคะเพราะว่าเขาก็เคยพูดว่าเออถ้าแบบมันไม่ถึงสองร้อยเสียงหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะรับผิดชอบด้วยการลาออกเดี๋ยวเขาลาออก ทีนี้ถามถึงหัวหน้าพรรค เพราะคุณเทงเนี่ย อาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะเขาก็จะมีการเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ถามว่าอ้าจะใครล่ะตอนนี้ เจนไหนวะเนี่ยคุณนับไม่ถูกละ สามสี่มันไม่จำไม่ได้ละมันเยอะเกินแม่มันเปลี่ยนยิ่งกว่าวิ่งผลัดนะคะเพราะว่าตุ๊บตุ๊บแหงหลายรอบรอบนี้จะใครล่ะ ซึ่งเขาก็คิดว่าอาจจะเป็นคุณพริษฐ์นะคะ โดยคุณพริษฐ์เนี่ยอาจจะต้องทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านแหละ เนื่องจากว่าหลังจากที่ปปชชี้มูลเรียบร้อยสามสิบวันจะส่งเรื่องไปให้ศาลถ้าศาลเห็นอะไรอย่างไรรับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ซึ่งทางพรรคเองเขาก็เตรียมแล้วว่าจะขอยื่นให้ ชะลอการหยุดปฏิบัติหน้าที่มันทำได้ขอได้แต่ศาลให้ไม่ให้ไม่รู้ถ้าศาลโอเคก็ไปทำหน้าที่สสต่อจนกระทั่งจะมีการตัดสินนะครับแต่ถ้าไม่ให้ก็คือต้องหยุดเลย จนกว่าศาลจะตัดสินซึ่งอันเนี้ย มันเป็นเรื่องของจริยธรรมร้ายแรง โดยที่ เป็นการยื่นแก้กฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองแต่มันเป็นการพ่วงมาเธอต้องเข้าใจว่าไอ้การแก้กฎหมายเนี่ย มันก็เรื่องหนึ่งแต่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผูกพันทุกองค์กรพอเข้าใจปะมันก็เลยลามมานะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องติดตามว่า หัวหน้า แกนนำฝ่ายค้านจะเป็นใครอะไรยังไงนะเพราะว่าทางพรรคประชาชนเองเขาก็เคยลั่นเอาไว้แล้วว่าเขาหนึ่ง ต้องเปิดโอกาสให้พรรคการเมืองอันดับหนึ่งเนี่ยจะตั้งรัฐบาล และถ้าคุณอนุทินหรือพรรคภูมิใจไทยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเขาจะไม่ร่วมเขาจะเป็นฝ่ายค้านเลยเขาจะก็ไม่ร่วมเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่า กลไก ถ่วงดุลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไปแล้วเขาก็รับปาก เอ่อพูดกับประชาชนไปแล้วเขาก็จะไม่จัดตั้งรัฐบาลแข่งเขาก็เป็นประมาณนี้ส่วนใครอะไรยังไงศาลจะให้ดำเนินการต่อหรืออะไรไงเขาก็ เขาก็ต้องให้พรรคตัวเองไม่อยู่ในความเสี่ยงซ้ำสองเข้าใจยังมันก็จะวุ่นวายอีกก็ให้เอ่อน่าจะให้เป็นคุณผลิตไปนะครับเป็น ผู้นำฝ่ายค้านอ่ะก็ต้องจับตาดูนะต่อจากนี้อะไรยังไงการฟอร์มรัฐบาลก็ยังไม่เสร็จสิ้น หลายคนก็อาจจะเป็นสูตรไหน น้ำเงินฟ้าแดงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่มีเขียวไม่มีผู้กองหรือเปล่าหรือยังไง ติดตาม I don't know
เอฟ โอ ดี คอแข็งไม่แห้งมีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศครับ